สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรถบ้านฉัตรชัย YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยนกมีรถพิเศษเลย แล้วก็แคมเปญพิเศษเนี่ยมามอบให้ กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยแนะนำกันก่อนเลยจะเป็นรถ ISUZU D-Max Spark X นะคะเป็นรถกระบะตอนเดียวเครื่อง 1.9 นะคะ DDI เป็นเทคโนโลยี Blue Power นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากเลยสำหรับ กระบะตอนเดียวต้องเลือกรถคันนี้เลยนะคะเป็นแบรนด์ ISUZU เท่านั้นเทคโนโลยี Blue Power นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยขอเป็นอีกหนึ่งแรงเลยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ ให้กับบรรดา โลจิสติกเมืองไทยนะฮะหรือไม่อาจจะเป็นโรงงาน ใหญ่ๆหรือไม่ก็เล็กๆก็ได้หรือไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย รถคันนี้เนี่ย สามารถที่จะ ทำเงินล้านได้เลยนะฮะเพราะว่า คือ ไม่ว่าจะขนอะไรก็ได้ จะทนแดดทนฝนมากเพราะว่ามีหลังคาสูงนั่นเอง รถคันนี้ราคาเนี่ยเท่ากับรถตอนเดียวทั่วไปในตลาดมือสองเลยนะฮะแต่ว่าเราแถมหลังคาให้เลยนะฮะหลังคาเนี่ยมูลค่าเนี่ยต้องมีหมื่นสองหมื่นและ เราไม่อัพราคาเพิ่มนะเราขายราคาเท่า รถตอนเดียวในตลาดเลยปกติเนี่ยรถหลังคาสูงเนี่ยจะโดนอัพไปอีก 2-3 หมื่นเลยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเราตั้งใจอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มอบแคมเปญดีๆให้กับลูกค้านะคะเราเลย ตั้งใจจะมอบสิ่งดีๆให้กับชาวรถบ้านฉัตรชัย YouTube Channel จริงๆแล้วก็รถคันนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้เสริมมาหลังคามาอย่างเดียวนะยังล้อแม็กหน้าเนี่ยยังเปลี่ยนมาแล้วด้วย เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กเหล็กเลยไม่ใช่ล้อแม็กกระทะนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีแหนบเสริมมาให้ด้วยพร้อมกับโช้คไขว้นะฮะเหมาะสำหรับการบรรทุกของหนักนั้นมากๆเลยเดี๋ยวเรียนกันก่อนนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นปี 2017 เจ้าของเก่าเนี่ยใช้มา3ปีเจ้าของเก่าเนี่ยไม่ได้บรรทุกอะไรหนักเลยนะฮะ เดี๋ยวดูในเล่มได้เลยนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นของบริษัทรองเท้าเบาจินะฮะจะฟังไม่ผิดนะฮะเป็นเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทรองเท้าเบาจิ ซึ่งของที่จะขนเนี่ยก็คือเป็นรองเท้าใหม่เท่านั้นที่ เอาไปส่งให้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆคือจะขนเฉพาะรองเท้าใหม่เท่านั้นเป็นขนของเบามากนะซึ่งรถคันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานมาไม่เยอะเลยแค่เพียง 80,000 โลเท่านั้นเอง แล้วยังผ่านการใช้งานโดยเฉพาะ ขนเฉพาะของเบาเท่านั้นด้วยนะครับซึ่งเหมาะมากๆเลยที่จะนำไปใช้งานต่อเพราะว่ารถมันไม่ได้ถูกใช้งานมาหนักนะครับ ส่วนแคมเปญนะฮะแคมเปญที่เราจะมอบให้กับ แฟนรถบ้านฉัตรชัย Channel ในวันนี้นะคะก็คือฟรีดาวน์ครับฟรีดาวน์ไปเลย ฟรีดาวน์เนี่ยคือไม่ต้องเอาเงินไม่ต้องกำเงินมาออกรถเลยนะครับแล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเองฟังไม่ผิดนะครับผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาท เท่านั้น ฮะแล้วคันนี้เนี่ยเรามีการันตีให้ด้วยมีใบรับรองให้ด้วยนะคะว่ารถเนี่ยไม่ผ่านการชนหนักหรือว่าตัดต่อย้อมแมวมาเด็ดขาดนะคะมีใบรับรอง ทางบริษัทให้ด้วยนะ ครับแล้วเรายังมีใบการันตีด้วยนะครับใบการันตีของบริษัทเราเนี่ยว่ารถบ้านฉัตรชัยเนี่ย ดำเนินธุรกิจมาแล้ว20 กว่าปีนะฮะออกใบนี้ให้กับลูกค้าไปแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนรายนะฮะรถว่าเราเนี่ยมีรับประกันหลังการขายแน่นอนรถไม่ดีเนี่ยเอาเงินมาคืนเราได้เลยนะครับปะเดี๋ยวเราพาไปดูรถกันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนาะเพราะมันสวยขนาดไหน นะ ปะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆพาดูรอบคันกันไปเรียบร้อยแล้ว คือเห็นได้ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถมือสองที่สภาพน่าใช้จริงๆนะคะเหมาะมากเลยสำหรับเอาไปทำกำไรต่อหาเงินล้านกันต่อนะคะ คือย้ำอีกครั้งนะแคมเปญรถคันนี้นะครับแคมเปญรถคันนี้นะฟรีดาวน์ไม่ต้องกำเงินเหมารถเลยสักบาทแล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเอง ยังไงเนี่ยโปรดีๆรถดีๆอย่างนี้รีบ ทักกันมาเลยนะฮะโทรด้านล่างเลยมีเบอร์โชว์อยู่นะฮะหรือไม่ก็สแกน QR code ด้านล่างเลย Line OA นะคะมีพนักงานของเราพร้อมให้ คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆยังไงเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูกันจนถึงท้ายคลิปเดี๋ยวถ้านบมีรถสวยๆน่าใช้คันไหนอีกเนี่ย จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ ได้ดูกันเลยนะอย่าลืมนะคะคันนี้เนี่ยมีหลังคาสูง เหมาะมากๆเลย กับการเอาไปขนของที่ไม่ต้องโดนฝนโดนแดดนะฮะ เราแถมหลังคาให้เลยโดยที่ไม่อัพราคาเพิ่มนะฮะ หลังคาเนี่ย ติดเนี่ยต้องมี 20,000 นะ แต่เราขายราคา เดิมกับกระบะตอนเดียวเลย เรามีหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ชมกันถึงท้ายคลิป นะแล้วเจอกันต่อเลย แล้วเดี๋ยวยังไงนบมีรถคันไหนเนี่ย ที่อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆอีกเนี่ย นบ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันมาด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย